วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาร่วมแข่งขัน Grand Master ที่ เปิดโอกาสให้นักกีฬาอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ได้เข้ามาร่วมกันเนี่ยผมขอเรียนว่า เป็นสิ่งที่ดีมากครับ ในสังคมไทยของเราและต่างประเทศที่อายุระดับนี้ สามสิบถึงหกสิบ เนี่ยเขาเล่นแบดมินตันกันมากมาย แต่เรามาเปิดโอกาสให้เข้ามาร่วมกัน ได้มาสังสรรค์กันและสำคัญที่สุดจากต่างชาติมาช่วยทำให้เกิดความท่องเที่ยว การท่องเที่ยวได้คึกคักยิ่งขึ้นด้วย อันนี้ขอชื่นชมสมาคมในเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง อันที่สองก็คือ ผมเคยเป็นประธานจัดงานแข่งสวัสดีครับมาหลายรอบแล้ว ต้องหยุดไปตรงชวะโควิด สองสาม ปีนี้ ก็เป็นอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งซึ่งต่างชาติมาเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเนี่ยมาหลายร้อยคนมาก เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้นักกีฬาที่อยู่ในระดับทำงานแล้ว เป็นเศรษฐีแล้วมีเงินแล้วอยากจะเล่นแบดได้มาเที่ยวพัทยาและเล่นแบดมินตันด้วย ในความคิดตรงนี้เหมือนกันกับของมาสเตอร์ ขอให้เก็บรักษาตรงนี้ไว้ เพราะนักกีฬาระดับที่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยเดี๋ยวนี้มีเงินแล้วนะครับ อยากจะออกกำลังกายอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยด้วย นี่คือโอกาสแล้วเราจะเปิดให้ปีละสองครั้ง ของ Grand Master ของสมาคมครั้งหนึ่งของสวัสดีครับ ซึ่งผมจะเป็นประธานจัดอีกครั้งหนึ่ง ปีละสองครั้งห่างกันประมาณ หก เดือน เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยได้ตีแบดด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าจะช่วยเสริมสร้างทางเศรษฐกิจของบ้านเราได้เป็นอย่างดีที่สุดอย่างที่เคยทำกันมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ